เดินชมชมตลาดนะคะ สวนผักนะคะ สวนผักสามสิบสองเขากำลังตั้งตลาดนะคะมันเป็นตลาดเย็นเนาะ ตลาดเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ เขากำลังมาโน่นเขากำลังมาตั้งตลาดนะ
สามฝักห้าสิบบาทยายเหลืองขาปนได้นะพี่ บาทเดียวยี่สามฝักห้าสิบบาทจ้า
อันนี้แหนมแหนมแหนมข้าวโพดเดินผ่านข้าวโพดหอมชุยๆเลยนะทุกคน ลูกละแปดสิบ ข้าวเนาะกำลังตั้งร้านตลาดนะคะกำลังตั้งตลาดก็เลย ไม่รู้ว่าจะ มีอะไรกินเยอะเนาะเพิ่งจะตั้งตลาดนะคะตลาดเย็น อันนี้ไอศครีม อันนี้ขนมหวานนะเขา ข้าวเหนียวทุเรียนห้าสิบบาท เราลงรถสองแถว เรามารถสองแถวนะคะสองแถวสีฟ้า เราก็เลยมาลงรถแล้วเราก็เลยมาถ่ายตลาดนะคะ มาดูสิว่าเขามีตลาดอะไรก่อนจะเข้างานเนาะ มางานนะคะมางานมันจะไม่ค่อยได้มาทางนี้เนาะเราก็จะมาเดินดูนะคะ หาอะไรกรอบๆไปกินเล่นนะคะโอ้ขนมปังน่าทานนะคะ ว้าวว้าวหลากหลายนะ ขนมปังเยอะมากเด้อ เอาอะไรไหม เจ้าเอาอะไรบ่ ขนมนะคะทาโกยากิทาโกยากิมีหลายไส้ให้เลือกสรรนะคะ มันสองฝั่งนะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้เนาะเราเดินข้ามมาฝั่งนี้มาถ่ายฝั่งนี้ต่อนะคะ มีโครงไก่ทอดโครงไก่นะคะ มีบะจากมีน้ำ น้ำหวานหลากหลายนะคะ นี่คืออะไรอ๋อถั่วกับมัน เราเดินดูก่อนนะคะสักพักเนาะ
โอ้ปีนี้ทุเรียนแพงนะ
กี่โมงไม่รู้เราเดินดูก่อนสักพักยังไม่ถึงเวลานะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ น้ำพริกน่าทานจัง